สบายดีพี่น้อง
อ่ะสบายดีพี่น้องสิไปยังมายังเดี๋ยวติดตามมา
พ่อพ่อกระส่องเอินคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อสินำลังพ่อพาจะพ่อพาสิพาไปยังมีแนวเสื้อไฟกับบ่จักมาน้องข้าวอีกอันนั้นก็ได้เออโอ้เขางามอยู่
ภาคหยาแล้วเสียความหล่อก็เลยเอิ้นเลย
หมายคือพาอย่างลงถุงบัด
ยังเบิ่งงัวผู้เทนใช้ก็กินได้งัวตัวนี้นะ
คือบ่ซื้อแฮมาซื้อ
หอยน้องเขา
จำปา
งัวนะโอ้ยก็หูเนาะเป็นยังดอกมันจะตื่นแล้วคนหลาย
ง่วงแม่หัวสาวนี่พ่อง่วงแม่หัวสาวแล้วเพิ่นได้ลูกจักเทื่อ
คือปีมันเห็นกระดูกขามันซะ
โอ้ยบ่แม่นดอกงัวกระดูกชุดนะข่อยแหงคอข้างัวแล้ว
จังหวะ
<laughs> ก็งัวกระดูกชุดมันคนที่ก็เลี้ยงเนาะ
ทุกย้อนกระดูกขาทุก
เอออ่ะอันนี้พี่น้องเลยสิมาขายงัว
ไปแต่งจิตอ่ะ
ไปแต่งเจดำจักคนสิซื้อบ่ซื้อดอกเขาว่าไว้ก่อนเอารอรุ่นน้ำกันเด้อพี่น้องบ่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 เป็นตะดอง
คืออันนั้นคือรถ
อืมบ่เป็นทางงัวกระดาษขางชุดข่อยให้สิไปซื้อเนาะ
เออเกี่ยวเขาแล้วง่วงแม่หัวสาวได้
หญ้าน่ะผูกใช้ก็กินในงัวน่ะ
งามได้เฮายังอยากได้
เออกะวังเดือนโอ้ยงัวกับงัวบ่ได้ยากเรางัวเลี้ยงไปทิ่มกันในเฮือนบ่เฮือนเขาเยินเอาก็รักเดียวเนี่ยคอยบ่ได้เมื่อแต่คอยมาแต่พุ่นคอยยังบ่ได้เอาเมื่อนะเขาผูกกินแถวเดินเฮือนเขานี่เขาหลอกเขา
มันบ่ได้เป็นตุ่มเป็นหยังเหรอวะ
บ่หา
บริเป็นต้มบ่มีต้มคันต้มเขาจับโลก
ถ่ายให้ผู้ผู้ว่าสิอันผู้ว่าสิซื้อให้เบิ่งอะไรยังบ่อื้อบ่อื้ออิหยังถ่ายให้อียาวเบิ่ง
อะไรบ่ว่า
สิบสองพันบ่ได้ต่อได้ลอง
แม่นบ่
ข้อยก็ซื้อมาทำก็ข่อยแฮงซื้อสิบสี่พุ่นข่อยยังขายสิบสอง
ที่สองยะยะ
มาต่อกัน
ว่าเนาะ
ค่าดองแห้งกับแพงอยู่นี่นะ
ว่ากูกับแพงคือกันเขาบ่ได้ว่าอยู่มือ
เออ
กูมันเฮ็ดสองแสนถูกสิว่าอย่าง เดี๋ยวนี้ ตาใจจะก็สิบ
ร้อย สิบก็บอกคาเลย
สิบก็บ่ขาย
เอาไว้นี่แหละ
มันตัวน้อย แม่แบบแม่น้อย
มันงามอยู่ได
แต่เขาก็ซื้ออยู่แต่มันแบบน้อย มันแบบน้อยมันบ่แม่นแบบใหญ่
จะพันจะได้ก็บ่ได้บ่
คันว่างสิบเอ็ดเด้
สิบเอ็ดฮะ
เอาก็เฮ็ดหนังสือก็เป็นสิบแล้วท่านที่จะเฮ็ดหนังสือสิบเอ็ดนะบอกฟ้าซะบ่ว่าเอาเนี่ย เฮ็ดหนังสือ
คันสิบเอ็ด
ที่จะเฮ็ดหนังสือเอาเมื่อเอง
หัว
ก็แน่นอนแล้วจังหวะน่ะ
คือเก่าหั่นแหละ คันสิบเอ็ดมันก็คือเก่าหั่นแหละ คันเฮ็ดแล้วคันสิบเอ็ดน่ะสิให้เขาเอาอยู่
น่ะอันนี้มันต่อคักแท้
เออ
เฮ็ดหนังสือนี่เฮาเฮ็ดบางหันนะจักเท่าใดวะ
จักแล้ว
เอามาเลี้ยงซื่อๆบ่เฮ็ดก็บ่เป็นหยังที่เนาะ บ่ได้ไปค้าไปขาย
อันนี้ตัวเข้ามาซื้อ
มันก็บ่แม่นแบบใหญ่หั่นแหละก็ชื่อก็
อันคือ
ก็สิจะแข้งแน่อยู่ดอกชีวิต
แพงก็บ่เอาเว้ย เพิ่นก็แพงคือกัน
จังว่านะออกคิดอะไรครับ จังได้กู อืม
แต่ว่าพ่ออาจบอก ถ้าเราหายที่เอ็ดก็ทำเราพ่อเอาเอา
อืมคันจำนั่นแล้วเบิดน่ะนะ
เอาไปแบบง่ายๆรถปะ ถ้าคันว่านั่นก็ได้
ง่ายเลย
มันจะเลี้ยงง่าย
เออก็ง่ายหั่นแหละ
มันจะบ่ต่อกัน ไปจุงเอา
อยู่ก็ไปช่องฮอดวิทย์บ้านวิทย์เมือง เงินเงินมืออื่นผู้ใดจัง
เว้ย เออ บ่ได้
แหกมีอยู่แหกบ่ทันจะขายวันศิล
โอ้ยบ่อยาก เออบ่ว่าเพื่อนข้อยก็บ่อยากโอ้ยมันจะให้ข้อยจูงให้
แม่ไผที่จูงจากคันบ่วิทย์ที่จูงเขาสิบ่ว่าข้อยเจ้าจูงไปวิทย์ผู้
เออเดี๋ยวมื้ออื่นมื้ออื่นจะมาเอาซะตอนเช้า
ครอบครัวผู้ก็ยังไผ เออ
บ่นี่น่ะซะ
เช้าว่าค่ะ
มาให้บักลิดนะมาจูงไปให้นำ
วายมื้ออื่นเช้าบ่ว่าง
เยือนสิไปเอาเครื่องใครสิจูงไปให้
เครื่องอยู่ไส
ให้บักเตียงมาเอาซะก็ได้
ปักซอง ไปเอาเครื่องอยู่ปักซอง
ไปลุก
เครื่องหยังอีก
สั่ง
เอาไปยังว่าให้เลยเด้ทีนี้น่ะ ถ้าเราบ่เอาแล้วก็เครื่องตัดใจนี่
เช้าเช้ามา
แห่งกับคนสองใจเอาโลดนะผู้
ถ้าเราบ่เอาเราบ่ได้ยากได้ย่างก่อนได้เดี๋ยวนี้น่ะนี่อะไรได้นี่
เอ๊ะ
เออมึงเช้าบ่
ก็นั่นสิดอก
มันมึงส่งให้เจ้ามันเมืองแล้ว
มันก็บ่ปานใด ก็บ่แนวบ่มักอะไรว่ามันอยากเกิดเนาะคันมักหัวจากว่าเมฆใหญ่ผู้ใด
อืม เออ เชื่อไม่เนาะอีกจ้ะ
โอ้ย มีน้อยหยังใหญ่
ตัวคนตัวเข้ากันนี่
เอาเมียน้อยกับป้าเลยไปจะเอาเงินเนาะ
อีมี่มาอย่างบ่ลอย ฮะกันอยู่นี่กวนน้องขนาดได้นี่ งัวพอพามพี่น้อง มันสิขายไปแต่งเจดำเนาะ มันก็งามอยู่ได้อ้วนงัวนะ คันเอาไปเลี้ยงห้องงัวแม่ห้องสาว
อย่าผูกเขาใกล้หัวได้ลูกเอ้ย
ไปไปมันห่มมันแดดให้เขาถ่ายอยู่หั่นแหละ
อืม
ไปไปเอิ้น
ทำน่าจะเอา
ตามมา เราก็ตายใจข่อยเพราะว่าไอ้ น้องล่างเขายังฆ่าเลย
จะไปค้าจะไปค้าก็บ่ได้ดอกซื้อเลี้ยง
ว่าแล้วข้าแบบนี้มันบ่ทุกข์กันเนาะพอขึ้นที่ขายมันบ่ได้เนาะ อยากอยากที่พัน
ขายได้เรียบร้อยพี่น้องเลย แต่ว่ามันยังแดดพี่น้องเพราะว่าตอนแรง ผู้เจ้าใหม่เขาสิมาจุงเอาพี่น้องเขามาซื้องัวพอพาพี่น้องเลย
บอกกันมัน
อุ้ยพากันมาผ้าบางอย่าง ปลาตรงนาสีเขียว
เลี้ยงเลี้ยงลูกมา เมื่อท้องเขา
มันเปิดอ่อนด้วยใช่อย่างนะ มันมันเห็นแล้วบ่จักตัวส่งให้เบิ่ง
พวกมันกินเป็นตาบ่เลือกหยัง
บ่เลือกแล้วนี่นะแต่เขาเบิ่งว่าเธอนี่มันปาดหล่นๆนี่นะ
ไว้จะเลี้ยงเลย
เปรี้ยวนี่
ไว้
เอามาหมอนั่น
จะดูเสีย
โอ้บ่ต้องห่วงเปรี้ยวนะบ่ถิ่มกันเลย ยามถูกกับเที่ยวยามมีกับเที่ยวไปส่ง ยามบ่มีเที่ยวไปหา
ฮะ
นานฮะ
อือ
บ่มีฮะก็มา
เกี่ยวเขาแล้วมันก็ได้นะฮะ ซื้อไว้ก่อนหมอวะ จะน้อยเงินสิเบิดหมอวะ
ว่าเจ้าน้องกูก็เอาแล้ว
เอาหยัง
กูว่าอยากได้น้ำมึงอยู่เงิน
เอาหยัง เฮานี่
ถ้ากูซื้อจะเทื่อกูก็เอาแล้วเงิน
เงินน้ำไผ่น้ำเฮานี่ ไปเฮาบ่มีเงินให้เด้อ
โอ้กูอึดดอกจำเพิ่น มึงอย่ามาตัวกู
อ้าวลีนั่นแล้ว
เออ แล้วว่าในไหน
เอาสิบเอ็ด โลกขายแล้วไปที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยตอนนี้ พอภาพก็สิไปเรียกงัวให้เจดำต่ออีกแล้ว
เจ้าสิไปน้ำหลังอยู่บ่
ไปโลดไปโลดหนึ่งเขาชุกก่อน
ฮะ
หนึ่งเขาก่อน
โอ้ยบรรยากาศพี่น้องมักพาง ฮ้อนแดดเด้ เขาจะบ่เปลี่ยนใจเขาเมื่ออื่นใช่ไหมเอาสิบเอ็ด อืม เขากินสมยังแม่เขาเอาแจ่วถ้วยเก้านะ
โอ้ยบอกแขกมาก้อยเจียวคง
มาเฮ้ยพอพอ เบ็ดถึกปลาไปสิปลาถึกเบ็ดไปสิ อ่าดินดาวๆอยู่ คำว่าสิบรุษได้น่านั่นนะขั้นนะ
นั่นหลังนั่น นั่นลงไปโลด มันลุดเลยบ่ฮะน่ะ บ่เฮิงนี่แหละ
แล้วแม่ขั้นตอนหนาให้แล้วดินดาวๆอยู่ เห็นหน้าตอนหนานะเออ
โอ้ยลุดแล้ว อุ้ยลูกใหญ่ปลาดุกใหญ่เอาขึ้นไว้
เฮ้ยก็ถึงมันทุกใหญ่แม่
ปลาดุกกระเบนปลาดุกพันดอกผู้ยาที่อย่างปลาดุกหน้าสัตว์
ตัวใหญ่นะไปไปหลายแล้ว
เอาเลยเอาเลย
พอดีแล้วบ่มีเนี่ยกินแรง พี่น้องเขาก็สิได้เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเอินเด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ เราเบิ่งรอส้มต่อไปพี่น้องเอ้ยละครนี้บ่จบง่ายๆเจดำว่าอีกห้าหกเดือนพุ่นแหละพี่น้องจ้า